เฮ้ยเธอวับเร็วมากเลยนะมาเรื่อยๆ โอ้โหเร็วแบบเพื่อนจองที่ไว้ให้เหรอ อ๋อ อ๋อ
โอ้ยทำไมมันไม่ชีเสิร์ฟวะ
ดูเป็นร้อยรอบแล้วแผลก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ทำไมมันแพ้เป็นเนาะ
ก็ดูอยู่นั่นแหละ
เป็นแพ้เป็นเนาะ
เป็นสิ
มันเห็นชัดเลยเหรอ
อืมอ๋อแบบ อยากนั่งเรือแบบสบายๆชิวๆไงแบบคือแบบ วี ไอ พี นิดนึงอ่า วี ไอ พี เหรออ่า ฮะ ฮะ ไม่ใช่หน่อย อะไรนะ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าใส่รองเท้าได้แล้ว อุ้ย
ส่งตาพี่ๆอยู่นะ
อืม คนมาที่เลยไม่รู้อะ
แล้วก็ โอ้โหมาแล้ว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  เออสงกรานต์ไป
ตัวเน็ตลำโพงดี
เออสองตัวนะ
ขวัญมาหาป้ามา มาหาป้ามา ทำไมอ่ะอันนี้ถ่ายคลิปให้ป้าหน่อยนะ เดี๋ยวนะป้าสับแสงก่อน ถ่ายสวยๆนะ ถ่ายวิดีโอ อ่ะป้ากดแล้วดูกดแล้วหนูถ่ายให้เห็นดิ ไม่ต้องไม่ต้องซูมแล้วป้าจำแล้ว ถ่ายอย่างเดียวมันคือถ่ายอย่างเดียว ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นิชาไม่ร้อนหรอ โอ้โหลูก ไม่เห็นหน้าดิ
แต่จะไม่หา ใจจะวายแล้ว
ดูไม่เป็นเลย
หนูไม่เป็นก็โอสิคะ
ใช่ไม่จริง อะไรนะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ
ได้ที่เดี๋ยวพี่เข้าไป มีนมีบัตรงานบอลมาแจกไหม บัตรงานบอลมาแจกไหม
ไม่ครับ อ๋อไม่มีครับแม่แม่ลงข้อมูลไปแล้วไม่แต่จริงๆเหรอ
ไม่ไม่มีอดไป
ที่ช่องมีมีแจกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองลองติดตามรายละเอียด
ลงไปแล้วไม่รู้ได้เปล่า
เอาลงไปแล้วได้ไหม น่าจะต้องแข่งกับหลายบ้าน
นึกว่ามีมาแจก
อะไรนะฮะ
นึกว่ามีมาแจก
ไม่มี
โว
แลกกันดี้กว่าแลกกันดีกว่า
แลกอะไร
งั้นพี่ชาไม่ต้องไป พี่ชาก็ไม่ต้องไปเอาบัตรมา
ได้
มิน
เดี๋ยวผมไปอยู่บนสแตนเชียร์
มีเต้นด้วยเหรอมีเต้นด้วยเหรอ มีโชว์เต้นด้วยเหรอ
ได้เต้นเลยวันนี้แบบว่า อยากนั่งแบบว่าเสิร์ฟน้ำเฉยๆ อยู่แล้ว
ซ้อมมายังไปซ้อมมายัง
ยิง
โอ้ยแต่บอลไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมบอล
ยิง ยิงเข้า
ซ้อมเต้นซ้อมมายัง
มินยิง
ซ้อมรอบเดียว
ยิงเข้าให้พันหนึ่ง
ได้
ได้อาชีพแล้วนะ
น้องน้องเต้นเบบี้ทีให้ดูหน่อย
โชว์ก่อนปิงโชว์ก่อน
น้องงงเลย
มีนขอวิ่งหน่อย น้องปิงขอวิ่งหน่อย ขอวิ่งหน่อย ขอวิ่งหน่อย
เขินนะ เวลามา
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
มีจะถ่ายให้อยู่
ส่งมาสิ แน่แน่ตรงนี้สงกรานต์เล่นไหนกันครับ
มินไปไหนล่ะไปด้วย
สงกรานต์เล่นไหนกัน อยู่กรุงเทพเหรอ
พามาด้วยหลาน พามาหาทาง
งานแบบว่ารดน้ำดำหัว
ปิงปิง
สวัสดีพี่ปินยังสวัสดีพี่ยัง
ปิง
สวัสดีพี่ปินยัง
ทำไม
สวัสดีพี่ปินยัง
เดี๋ยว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 แจ้ง
ปิงปิง
จับมือไหมจับมือพี่ปินไหม
ทำไมไอ้หลงไหนมันจบที่พี่มีนหย่า อ้าวทำไมอ่ะ พี่มีนหย่า
เตรียมก่อนเพราะยัง พี่ทีมไปซ้อมเลยนี่ยังไม่ซ้อมเลยยังไม่เจอทีมเลยวันนี้ไอ้ปีนี้
ไม่ร้อนหรอลูก
ร้อนมากแต่แต่เดี๋ยว
ถอดก็ได้นะ
เสื้อกล้ามเหรอใส่เสื้อกล้ามเหรอ
รอรอดูได้เลยครับ
ก็ถอดได้ก็มีกล้ามแล้วนี่
อาชีพเวลาที่ผมมีข้าว
พันหนึ่งมีนพันหนึ่ง
ซ้อมไม่ได้
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยจะถ่ายรูป
ไม่พูดเลยอ่ะตรงเนี้ย
อืม อยู่ใกล้มาถ่ายวิดีโอ
อันนี้นะฟังวอยอยู่เลย ขอถ่ายรูปหน่อย
ชาเจอกันยัง ไม่มาหาตั้งหลายเดือนจำได้ไหมเนี่ย
ได้ จำได้อันนี้เชื่อเถอะจำได้
พี่ไปก็มาหาตั้งหลายชั่วโมง
เวนนอนตีสอง
โอเคค่ะ ปรับแสง ไปไหนอะ ไปไหนอะ อ๋อกลับ จับมือพี่เขา
จับมือพี่เขาคนจับมือจับมือมายื่นมือขึ้นมา
บายบาย
บ๊ายบายนะนิชา รักนะ
น้องปิงบายบายน้องปิงปิงปิง ไม่ได้ยินเลย